โตไปจะทำงานอะไรดีนะ นั่นสิ ฉันอยากมีเงินเยอะๆ แต่ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร
พวกเธอรู้ไหม ถ้าเรามีความรู้ เราสร้างอาชีพเองได้นะ จริงเหรอ เราเรียนเก่งมากๆใช่ไหม ไม่ต้องเก่งมากก็ได้ แค่รู้จักใช้ความรู้ให้เป็น อย่างเช่น ปลูกผักไฮโดรโปนิกกับเลี้ยงปลา ปลูกผักไฮโดรโปนิกไม่ต้องใช้ดิน แค่มีน้ำและสารอาหาร ผักโตไว ขายได้ราคาดี เลี้ยงปลาควบคู่กันไปก็ได้ เราใช้ของเสียจากปลาเป็นปุ๋ยให้ผัก ทำให้ไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเพิ่ม เมื่อผักโตก็เก็บขายได้เลย แถมเป็นผักปลอดสาร คนอยากซื้อเยอะ
ว้าว แบบนี้เราก็มีอาชีพได้โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะเลยนะ
ใช่ แค่มีความรู้ ก็หาเงินได้แล้ว ถูกต้อง ถ้าเราตั้งใจเรียนและรู้จักใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์ เราจะมีทั้งเงินและอาชีพ
มีความรู้ มีเงิน มีอาชีพ เย้